สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับลาวสตาร์ก็คือหวยลาวนะ จากประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับ ลาวสตาร์จะออกทุกๆวันนะครับสำหรับลาวสตาร์นะ ออกเวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสามโมงสี่สิบห้านะครับ ใช้เวลาออกประมาณสิบห้านาทีนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับ อืม ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงเกิดขึ้นทันทีนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เงินทองทรัพย์สินของเรามาเป็น สิ่งเดิมพันนะครับ ก็พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะอ่าครับ เรามาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยลาวสตาร์วันนี้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ เน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ส่วนสองคือตัวรองนะ ศูนย์อะไรคราวนี้ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะ แล้วก็ สี่ศูนย์ ศูนย์ สี่ หกศูนย์ ศูนย์ หก แปดศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ หนึ่งสาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับ ส่วนสองคือตัวรองนะ ใครชอบสองก็จัดไปนะครับ ถ้ารูดน่าจะรูดศูนย์กับหนึ่งนะ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ชนชอบก็จัดไป ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ลาวสตาร์ มีทุกๆวัน ทุกๆวัน ออกทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอให้เฮงๆ สวัสดีครับ